บอกเลยว่าต้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเป็นช่วงเวลานรกแตกของกระเป๋าเงินเราจริงๆเลยค่ะ ค่าย Samsung เขาจะเปิดตัวตั้งแต่เดือนมกราเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาช้านิดนึง แล้วรอบนี้นะคะเขามาพร้อมกับขุมพลังใหม่ที่แรงขึ้น ใครนะคะที่เพิ่งกด MacBook Air M โฟร์ ไปเนี่ยอาจจะต้องเตรียมทิชชู่ซับน้ำตากันเลยนะคะ เพราะว่า เอ็ม โฟร์ ที่เราเพิ่งซื้อไปเนี่ยอาจจะตกรุ่นแบบสายฟ้าแลบเลยค่ะ เขาคาดว่า Apple นะคะจะเปิดตัวแล็ปท็อปรุ่นประหยัด ก่อนอื่นนะคะ ต้นปี สองพันยี่สิบหก แบบนี้ก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ชาว FT Review กันทุกคนก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆค่ายที่เขาแอบซุ่มทำ gadget ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ยิ่งมีข่าวลือหนาหูมากขึ้นนะคะ ว่าปีนี้เขาจะมาเปิดตัวกันแบบยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะ สอง ค่ายใหญ่อย่าง Samsung แล้วก็ Apple เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครยอมใคร แล้วมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ เอฟ ที มาสรุปให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ฝั่ง Android อย่าง Samsung ก่อนเลยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยค่าย Samsung เขาจะเปิดตัวตั้งแต่เดือนมกราเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาช้านิดนึง ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาคาดกันว่า Samsung นะคะจะเปิดตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Series ในเดือนกุมภาแล้วก็อาจจะวางขายในช่วงเดือนมีนาเลยค่ะ แล้วรอบนี้นะคะเขามาพร้อมกับขุมพลังใหม่ที่แรงขึ้นจาก เอส ยี่สิบห้า ในปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้ Snapdragon แปด Gen สี่ กันไปใช่ไหมคะ ที่ว่าแรงอยู่แล้วเนี่ย แต่ปีนี้เนี่ย เอส ยี่สิบหก เขาขยับไปใช้ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ด้วยค่ะ ที่มันไม่ได้แค่แรงขึ้นอย่างเดียวนะคะ มันสามารถแก้จุดอ่อนแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า ในปีที่แล้วได้ด้วยสำหรับใครที่ซื้อ เอส ยี่สิบห้า ไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องมันร้อนไวจังเลยแค่แบบยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปแล้วเครื่องร้อนแล้วอะไรเงี้ยบอกเลยว่า เอส ยี่สิบหก เนี่ยเขามาเหนือกว่าแน่นอน ใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะ หรือว่าเป็นสายตัดต่อหรือว่าใช้มือถือหนักๆอะไรเงี้ยเบาใจกับรุ่น เอส ยี่สิบหก ได้เลยค่ะ และคาดว่าเขาจะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ใหม่อย่าง One ยู ไอ แปดจุดห้า นะคะ ที่อาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยสนใจจนอยากซื้อ เอส ยี่สิบหก เลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว เอส ยี่สิบหก Series นี้นะคะ เขาก็คาดกันว่าจะเปิดตัวมาราคาเท่ากับ เอส ยี่สิบห้า ในปีที่แล้ว อยู่ที่ราคาประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ปลายๆ จนถึง สามหมื่น ต้นๆ ค่ะ ข้ามมาที่ฝั่ง Apple กันบ้างค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งกด MacBook Air M โฟร์ ไปเนี่ยอาจจะต้องเตรียมทิชชู่ซับน้ำตากันเลยนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ Apple เนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวชิปเซตใหม่ไปเนาะก็คือ เอ็ม ไฟว์ ไปช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าจะมีในเฉพาะรุ่น Pro อยู่ทั้ง iPad Pro MacBook Pro ใดๆเนาะแล้วหลายคนเนี่ยก็กำลังรอคอยรุ่น Air กันอยู่ ซึ่งต้องบอกว่ามีนาคมนี้มาแน่ค่ะ Apple Spring Event ในช่วงมีนาเมษานี้นะคะ ต้องบอกว่าเราอาจจะได้เห็น MacBook Air M ไฟว์ เร็วกว่าที่คิดไว้ค่ะ ซึ่งถ้าเขาเปิดตัวมาจริงนะคะ เอ็ม โฟร์ ที่เราเพิ่งซื้อไปเนี่ยอาจจะตกรุ่นแบบสายฟ้าแลบเลยค่ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ถ้าใคร อยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่ว่างบยังไปไม่ถึงรุ่น Pro เนาะรุ่น iPhone 17 Pro ใดๆเนี่ยวงในเขาก็บอกมาว่า Apple อาจจะพ่วงเปิดตัว iPhone 17e โทรศัพท์รุ่นประหยัดมาด้วยค่ะ ซึ่ง iPhone 17e นะคะเขาบอกว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นประหยัดสเปคคุ้ม ที่อาจจะมีดีไซน์ใหม่ ซึ่งคาดว่าเขาจะปรับในเรื่องของขอบจอดีไซน์ให้บางลง แล้วก็อาจจะมี Dynamic Island แล้วก็ MagSafe ด้วยค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากเป็นพิเศษนะคะ ก็คือ Low Cost MacBook ค่ะ เขาคาดว่า Apple นะคะจะเปิดตัวแล็ปท็อปรุ่นประหยัด ซึ่งคาดว่าราคานะคะ น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งพัน เหรียญค่ะ ซึ่งสเปคนะคะเขาก็จะมีหน้าจอ สิบสาม นิ้วมาให้ แล้วก็ใช้ชิป เอ สิบแปด Bionic ค่ะ ซึ่งเหมือนในรุ่น iPhone สิบหก Pro แล้วก็มีประสิทธิภาพใกล้เคียง เอ็ม วัน ค่ะ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องมาลุ้นราคากันอีกทีนึงนะคะว่า Low cost MacBook ของ Apple เนี่ยมันจะ low cost จริง ๆ หรือเปล่า และสำหรับใครที่ไม่ต้องการ low cost นะคะ MacBook Pro รุ่น สิบสี่ กับรุ่น สิบหก นิ้วที่ใช้ชิป เอ็ม ไฟว์ เนี่ยก็อาจจะเปิดตัวในงานอีเวนต์นี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ชอบ AirTag รุ่นหนึ่งเนี่ย AirTag รุ่น สอง เขาก็กำลังจะเปิดตัวเช่นกัน ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความแม่นยำสูงกว่า AirTag รุ่นแรกมาก ๆ นี่แค่เฉพาะต้นปี สองพันยี่สิบหก นะคะสองค่ายใหญ่เขาก็ออกของมาให้แบบได้ว้าวได้ตื่นเต้นกันขนาดนี้เลย แล้วถ้างานอีเวนต์ใหญ่ปลายปีเนี่ยมันจะสุดขนาดไหน แอบได้ยินแว่วๆมาว่า Apple เนี่ยเขาจะมี iPhone โฟร์ ที่เป็นมือถือจอพับรุ่นแรกของ Apple ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงหรือใครรอชมรอซื้อ gadget ชิ้นไหนเป็นพิเศษบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แต่ไม่ว่าจะทีมไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม FT Review ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ